อวันตองเออนี่ปีไปรบวันนี้ไม่รู้เป็นตายรายดีปันปลื้อ ปีจะปลูกต้นปูตองไว้สักต้นนะน้องนะ เราว่าไม่จ้าปีก็จะป่าต้นปลูตองมาปลูกและโบกน้องว่าถ้าปีไปรบในสนามรบเลียวถ้าปูตองนี่ตายน้องเออแสดงว่าปีนี้ตายในสนามรบ แต่ถ้าว่าต้นปูตองนี่มันหอกพระนามก็แสดงว่าปีนี้ไม่ปลื้อ แต่ในขณะนั้นพี่น้องกับไอ้คุณจางจึงเป็นเครือของข้าพเจ้า มันหมายแอบควังอยู่ข้างล่าง เจ็ดการเมตเออมันต้มน้ำโรนไปลวกกูละตายโอ้กูโง่ปนต้นผู้ แล้วมันลอกโลนางวันตองว่ามาตะวันตองเออไม่ได้ทำปลื้อนะคุณเป็นมันตายแต่แล้ว มันป้านางวันตองมันเอาจับสิ้นเงินตองมันเอาเบียร์เอาเสื้อป้าเปล่ปันป้าไปไอ้อาแม่ก็นางวันตองว่าไปอยู่กับมันแล้วก็มันคนรวยอย่างคุณจางงั้น พอปนั้นแล้วก็ได้ลอกโลนางวันตองแล้วว่าโม่พี่แต่มีอาคมลมน้อยกดสะดมพวกปลายเป็ดปลายนินปลายอินปลายจันปลายตะกุมารของข้าพเจ้าที่เลี้ยงไว้ พวกเจ้าปลายต่างไล่เลยไปบอกข้าพเจ้าไม่ได้ แต่งงแล้วมาวันนี้นี่ข้าพเจ้าได้ทราบรู้ได้รู้ถึงความจริงแล้วข้าพเจ้าจำเป็นต้องเอาก้าวตรงนำตรงมาเส้นให้เจ้าปลาย และจะปลดปล่อยกาต้าหาคมนั่นและพี่น้องเออเตียหม้อพี่มาทำวาย ให้เจ้าปลายก้องกาขึ้นมาเว้อเจ้าปลาย อย่าเอ้ยนั่นนั่นเรงน้องอำหน่วยตัวเดียวจกไปลาว เออจมคนจมปนจิตแม่จมปนจิตแม่ ว่ากลำหนุ่มมึงกลำหนุ่มกูกันคืนคืนคืนนั่นเหลาแล้วไม่แต่ว่าตาโนโก้ตั้งมันกำเป้งอันเลยตึงแม่หน่วยไปกับปีหลวงอบตัวตัวโลกจะดึงวน แล้วกับหน้าต่างคนต่างกลัวกันแจ้เก๋ใจไหวมดตานกันจมจมมีแล้วในโปรตานเจ้าวัดกันที่ไอ้ไม่ เว้อเจ้าปลาย
เออ
วันนี้นะเจ้าปลายเออนี่นะวันนี้พอกลับมาแล้วเอาก้าวตรงนำตรงมามาเปิดลุ่มพวกเจ้าแล้วนะ
อ่า
กาตั้งอาคมต่างล่าเดี๋ยวก็กดสะดมไหวโผนี่ก็คลายให้หมดแล้วพวกเจ้าขึ้นมาพอเดียวที่โลกมา
อ๋อขึ้นไปอันเด้อ
เออขึ้นมานี่จึงเรียกปลายกูม่านแม่นาต่างานกลาง
จริงเลยเอ้ย งานกลาง
แล้วออกมาลาวเติดเจ้าปลายเอ้ยยามเอ้ย
โอ้ เอ้ย
ว่าโอ้เอ ย เรียกปลายกูมานแม่นาตานกลา
เถิงเอ้ยตานกลา
แล้วไงเยียดหยัดกันมา
แน่นอง
แม่เออโกลาโอน
แยกหยัดกันมานะกุลาอนเหลือแยกหยัดกันมาได้น้อง กุลาอน
ให้มาดูเรือขวาเจ้าง่าเรือกบนนี่นะ
เอิงเอ้ย
เออมาดูเรือขวาแล้วไงง่าเรือกบนแล้วลีกไงผ่อนพี่ล่วงนะน้อง
พี่หลวง
ก็รา
ก็ระเตยให้ผลพี่หลวงก็ระเตยเหลือลีกให้ผลพี่หลวงนะน้องก็ระเตย
โอปันนีลาวและเจ้าปลาย เจ้ามันจงไปเอา มาของข้าพเจ้ามา
โอ้ มา
เออมาตรงของข้าพเจ้าถึงจือไว้ที่มอก
ไอ้มอกที่เออที่มอก
ไอ้ที่มอกเจียดโก้ในกปีนี้ ไอ้ที่มอกที่โผได้เลี้ยงไว้ในโกกนะโปรเจ้านี่เป็นปลายเจ้าท่าหมานโอเอิ้นเดินอากาศได้แต่โผนี่ก็จำเป็นต้องเข้มาประจำตัวของโผก็คือไอ้ที่มอกนะ
อ๋อที่มอก
ปันนี้นะจะปลายเออเจ้าอาบน้ำตาเปงตามันตาหมูกซี่นอกซี่ในให้เสร็จรับเรียบร้อยนะ
นี่นอกนี่น้อยกัน
เออซี่นอกซี่ในตามันตาหมูก
ได้ได้ได้
นะ
ได้ครับ
มาเดินตรงลงโรงแม่นางไอ้ซี่มอก
แล้วลงไปเร็วได้เลยไอ้ที่มอง
แล้วจับรวนออกแล้วเงาเดนอง
เร็วเอาบางเอียนใจ
ตั้งเวียนเส ย
จับออกแล้วเอานะบางเอียนใจแล้วตอดล้วนออกแล้วเอานะน้อง บางเอียนใจ
ประดับด้วยเงินงามน้องเอองารามใบ
เอิงเอ้ยอารามไป
เออว่าเงินงามเลยตั้งอารามใบแล้วตั้งใบโพปูงอยบ่าวเออปันนาไร
ป่วย ใบปูป่วยมันปันนาได้แล้วตั้งใบปูป่วยได้น้อง พันนาได้
ได้โจโลดรวนมันล้วนแต่เป็นนก
เอิงเอ้ยแต่เป็นนก
แต่ใช่รัดอกก็มาเพื่อควันมันปั่นก็ซ้ำใจ
รัดอกเพื่อควันปันก็ซ้ำใจแล้วได้รัดอกเพื่อควันได้น้อง ซ้ำใจ
ผ่านหน้าผ่านหลังเล่ตั้งผ่านตาย
เอิงเอ้ยนี่แหละตั้งปานตาย
ผ่านหน้าผ่านหลังเล่ตั้งผ่านตายแต่ตั้งช่องกลางกว่าและชายน้องเออลายปืนแดง
เอิงเอ้ย สองกลางขวาใจลายปืนแดงแล้วตั้งสองกลางขวาใจนะน้องลายปืนแดง
มาจากโลนโยนหิงได้ขึ้นบนล ง
ขึ้นไปแล้วนี่แหละขึ้นบนล่าง
แต่มือคอยดังใจกักเด้น้อง
น้อง
จากกายแกง
จาก มือรัดใจกักและจากไอ้แกงแล้วเอามือรัดใจกักนะน้องจากไอ้แกง
ไอ้ซี่โมกลำปองโลกาน้องเลง
เอิงเอ้ยกระนองเรง
แล้วออกจากแวงบุรีเออน้อง
จากแขวงบุรีนะผมปีปลายแล้วออกจากแขวงบุรีไปพร้อมกับปีปลาย
แล้วเราจะตัดเลยในแขวงบุรีกว้างไปกับพี่ปลายถ้าจะว่าแม่เอ้ยอย่าเมย ว่าโอ้ ย โอ้นี่วันการมันเป็นวันดีถึงวันจันทร์จีก้าวแล้วนะ
วันจันจีนะก็เลวนะแล้วถึงวันจันจีนะก็เลวนะ
ก้าวแล้วนะพอนะก้าวแล้วนะมันถึงวันจันทร์จีก้าวแล้วนะ
มันถึงวันจันจีนะก็เลวนะแล้วถึงวันจันจีนะก็เลวนะ
องค์เนยเลยพอผู้เป็นเจ้าเลยเจ้ากางเอ้ยมารับเอาเถิดนะ
เจ้าเอ้ยมารับนะเอาเถิดนะเจ้าเอ้ยมารับแล้วเอาเถิดนะ
มารับเถิดนะนะว่าเถิดนะเจ้ากางเอ้ยมารับเอาเถิดนะ
เจ้าเอ้ยพอมารับนะเอาเถิดนะเจ้าเอ้ยพอมารับเอาเถิดนะ
แล้วพอเออมาเถิดในพอมาตามิงโพยมิงปาซ้ำเลยไป
ไอ้มิงโปยมิงปาแล้วซับเลยเปยไอ้มิงโปยมิงปาแล้วซับเลยเปย
พอเงอป่าติงโดดเสียในน้ำโจมงามป่าติงเสียในควย
โจมงามป่าไปทิ้งนะเจ้าไหนควยไอ้โจมงามป่าไปทิ้งนะเจ้าไหนควย
แล้วพอเงอป่าติงโดดเสียในห้วย เลตาป่าติงในนองป่าติงในโคลงจงน้ำเลย
ไอ้น้อง ให้ป่าติงในคลองจงแม่น้ำเลยให้ป่าติงในคลองจงแม่น้ำเลย
อามิงโพมิงปางอะไรเงาเลยไปก็ไงกาดกันดังสัญญา
แล้วก็ให้คาดกันนะดังสัญญาแล้วก็ให้คาดกันนะดังสัญญา
ดังสัญญาพอเอ้ยตาพลันบุญเออดังสัญญาก็ไงกาดกันดังสัญญา
แล้วก็ให้คาดกันนะดังสัญญาแล้วก็ให้คาดกันดังสัญญา
พุทธังธัมมังสังฆังตัดกาดให้เบลยวินาศกาดกันเถิดนะ
พุทธังตัมมังและจังกังตัดกาดให้เบลยวินาศและกาดเลวโปนะ
เลโพนานะวะโพนาให้เบลยเออกาดกันนะโพนา
ให้เบลยกาดกันแล้วนะโปนะเลวให้เบลยกาดกันแล้วนะโปนะ
แล้วก็ง่ายเจ้าปาบไกลความทุกข์ก็ให้รับความสุขปีเศร้านะ
ก็ให้รับความสุขนะพี่เจ้านะแล้วก็ให้รับความสุขพี่เจ้านะ
คิดไรใดนั้นดังปันนาตาคิดกาคิดกายได้กำเลย
ตากิดกากิด กายได้กำไรแล้วตากินกากายได้กำไร
สาวเออทีหนึ่งเดือนกุมภาคนอวยพรวางให้ตกเบอร์ใหญ่
แล้วก่อนอวยผลไว้ตกเบอร์เย้ยแล้วก่อนอวยผลไว้ตกเบอร์เย้ย
ว่าสิบคืนสิบวันเร็วตันใจเจอเนอปีไปรับโนรา
แล้วให้เจิญปีไปนะรับโนราแล้วให้เจิญปีเล่าไปรับโนรา
ก็ง่ายสมมาตรดังกาดไม้ดังปอนปีใจนะเจ้านะ
และดังพรปีใจแล้วนะเจ้านะแล้วดังพรปีใจเธอนะเจ้านะ
จะลาปีลาน้องคนต้องลามาลาลุงลาปาโลดยายาย
มาลาลุงลาปาและโลดยายายมาลาลุงลาปาและโลดยายาย
ลาลูกเล็กเด็กโอนเลตาแม่เออ สาวนานอนกว้างตากว่าความรักอาเลยวันไกลหาย
ว่าความรักอะไรนะวันไกลหายว่าความรักอะไรนะวันไกลหาย
วันไกลห่างแม่นะวันไกลห่างมาควักรักงาเลยวันไกลห่าง
มากว่ากรักอะไรนะวันไกลห่างมากว่ากรักอะไรวันไกลห่าง
มาควักใจสัมพันธ์ไม่วันจางถึงตัวร่างหลับให้รักไม่ไกลโกลน
ตึงตัวรักละไม้รักไม่ไกลโกลนตึงตัวรักละไม้แล้วไม่ไกลโกลน
ฉันมาปลูกต้นรักอย่างย่อยแม่เอ้ยแม่เด้อแม่เยือนนะแม่กลวนนะไหวสักคุมแม่ช่วยคุมอย่าจากให้รักจน
แม่ช่วยกุมอย่าจากแล้วให้อยากจนแม่ช่วยกุมอย่าจากแล้วให้อยากจน
ช่วยรดน้ำพรวนดินแม่เยือนเออแม่นารักตะวินไม่โคลนใบอ่อนโอนแตกงามขึ้นมาตามเรียว
อ่อนเตงามนะมาตามเรียวใบอ่อนนอนเตงามขึ้นมาตามเรียว
ถึงฤดูควนแรง แม่นาดินแตกแองตัวมดเอาน้ำรดปุ๋ยใส่ให้ใบเกี้ยว
เอาน้ำรดปุ๋ยใส่แล้วให้ใบเกี้ยวเอาน้ำรดปุ๋ยใส่ให้ใบเกี้ยว
ว่าความรักสุดถึงดึงเด็ดเดียวถึงตัวเกี่ยวรักกองแต่ต้องลา
ตึงตัวเกี่ยวรักกองนะเตตองละตึงตัวเกี่ยวรักกองตึงตองละ
ลาปีล่วงสตางปีล่วงเออ ปีหน้าปีหน้า ตานสตาง ปีอย่าได้เอินอ้างไปเลยนะ
ปีอย่าได้เออนางนะไปเลยนะปออย่าได้เออนะ
ถ้ามีงานการไรสั่งไปก่อนมา ปีล่วงเออคนคอยมาคอยมารำโนราสักสิบคืน
คอยมารำ โนราแล้วสักสิบคืนคอยมารำโนราแล้วสักสิบคืน
สักสิบคืนปีล่วงหน้าสักสิบคืนก่อนไปรำโนราสักสิบคืน
ก่อนคอยรำโนรานะสักสิบคืนคอยมารำโนราแล้วสักสิบคืน
ให้เจ้าภาพรำรวยตู้กล้วยเลยนะให้ได้รับเงินตราไล่โรยหมื่น
ให้ได้รับเงินตราแล้วได้โรยมือให้ได้รับเงินตราแล้วไล่โรยมือ
แต่จะตามการาดปีเจ้าเออรำสิบคืนบอกเออสามจืนเอาเต่าเดย
บอกเออจำจือเอาเต่าเลย
ปะเลโดสามจืนให้เต่าเดยให้เต่าเดยเจ้านางให้เต่าเดยเลโดสามจืนให้เต่าเดย
แล้วบอกมาจำจือใจเต่าเลยแล้วแลแม่จำจือใจเต่าเลย
นี่แต่ว่าเจ้าภาพไม่สู้แรงตาคนเอารัดแป้งสู้ไม่ไหว
ตาโกโนรัดเพลงเราสู้ไม่ไหวตาโกโนรัดเพลงคงสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวแม่นะแสดงว่าสู้ไม่ไหวตาคนเอารัดแป้งสู้ไม่ไหว
ตาโกโนรัดเพลงคงสู้ไม่ไหวตาโกโนรัดเพลงคงสู้ไม่ไหว
น่าจำเป็นต้องปลากจากลาไป ลามิดลาไม่ถึงเวลา
เพราะลามิดลาไม่เพราะถึงเวลาต้องลามิดลาไม่เพราะถึงเวลา
กาดล่วงพอตรวจวัดจางไงกาดพอตันไกลมารักษา
แล้วกาดพอตันไกลให้มารักษากาดวิญญาณพอตันไกลให้มารักษา
แล้วแม่เออลูกกาดเท้าเทวาให้ไปตักรักษาตั้งครอบครัว
ให้ปีตักรักษานะตั้งครอบครัวให้ปีตักรักษาตั้งครอบครัว
สาวเออก้าวของอย่างไอเสียให้รวยเงินรวยเบียร์ตั้งเมียผัว
ให้รวยเงินรวยเบียร์นะตั้งเมียผัวให้รวยเงินรวยเบียร์ตั้งเมียผัว
แล้วสาวเออไรรบตั้งครอบครัวตาปะตัวยกยางย่างปลดไป
ตาปะตัวยกยางมายังปลดไปตาปะตัวยกยางยังปลดไป
แล้วคนขาดศักดิ์สิทธิ์ที่เด็ดขาดมากาดองค์พระธาตุในชาติพลเตย
มากาดองค์พระตาในชาติปนเสยมากาดองค์พระตาในชาติปนเสย
เห็นเวลาสีทรูนตอนนี้ปีน้องเออปูนพ้นมงคลใจตอนนี้ไปงามนเออลูกโกนจะก็ลานะแม่นะ เออโกนต้องก็ลา